กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พามา เบิ่งสูตรนะครับ เป็นสูตรดังในโซเชียลนะครับ ทุกคน กับ คำนวณง่ายๆนะครับคำนวณง่ายคำนวณง่ายคือเก่าแต่ว่าสถิติเดินดีนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วแหละเนาะ อันนี้แต่ว่าอันนี้สำหรับผมแล้วก็เพิ่งเอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นงวดแรกเด้อพี่น้อง คนละสูตรกันกับงวดที่แล้วนะครับ บางท่านก็ว่าไอ้งวดที่แล้วมันเพิ่งหลุดไปก็ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าเพื่อมันหลุดงวดเดียวเนาะไอ้สูตรมันนั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรอันนี้นะครับ สูตร เป็นสูตรเด่นบนนะครับ เด่นบน นะ มื้อนี้จัดไว้3สูตรด้วยกันเด้อพี่น้อง เด่นบน เด่นบนเดินดีมากนะครับ สูตรดังในโซเชียลนะครับ ก่อนจะไปเบิ่งข้อมูลกันนะครับ แจ้งคำเตือนก่อนนะครับ ว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นข้อมูลทางสถิติเด้อพี่น้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาว่ากัน นะครับ สูตรนี้เนาะ วิธีคำนวณคือเอาหลักแสนนะครับ ของรางวัลที่ 1 บวกกับหลักหมื่น แล้วก็บวกด้วย7นะครับ ได้เท่าใดปุ๊บกะ บวก0นี่จะได้ค่าคงที่ตัวแรกเอ้ยบวก0ได้เด่นตัวแรกนะครับ แล้วก็บวกไปทีละแต้ม นะครับ อันเนี้ยผมเฮ็ดเป็นตัวหนังสือสีแดงไว้นะครับ คือที่เขาสิใส่เนาะ เดี๋ยวมาถอดรหัสกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น3บวก5นะครับ แสนบวกหมื่น3บวก5แล้วก็บวก7นะครับ อันนี้คือค่าคงที่บวก7ได้อพี่น้อง นะครับ เป็น3บวก5บวก7เท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เท่ากับ15เนาะ15เท่ากับเอาตัวเลข5เนี่ยแหละมาเป็นตัวตั้งนะครับ15 5บวก0ได้5นะครับ แล้วก็บวกไปทีละแต้มได้อพี่น้องก็จะเป็น6เป็น7นะครับ นี่เลขเด่นก็จะได้3ตัวนะครับสูตรนี้3ตัว5 6 7เลขออก5 4 4เข้าหลักร้อยนะครับ เข้าเลข5เนาะ มันเป็นเด่นบนนะครับเข้ากับร่วมหลักร้อยพร้อมเนาะ ต่อมาครับ6บวก2บวกเดี๋ยวผมเอาปากกาคนละสีดีกว่านะ อันนี้ค่าคงที่ได้พี่น้องเลข7นะครับ บวก7 เท่ากับ เดี๋ยวเขียนบวกเขียนเลข7ไว้เบิดเลยก็ได้นะพี่น้อง อ่ะบวก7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 นะครับ แล้วอันมื้อเนี่ยบวกทีละแต้มนะ <coughs> 2 6บวก2เป็น8 8บวก7เป็น15ได้5คือเก่านะครับได้5ก็นับเรียงเลยเนาะเป็น5 6 7นะครับเลขออก979เข้าเลข7นะครับเข้าเลข7ต่อมาครับ <coughs> อันนี้1บวก0 1บวก0นะครับบวก7เป็น8นะ8ก็ดึงลงมาเลยแล้วก็บวกอย่างละแต้มนะครับ8 9 0เลขออก063เข้าหลักร้อยนะครับ มื้อนี้มี3สูตรเนาะเดี๋ยวเรามาจัดเป็นคู่โต๊ดได้เด้อพี่น้อง จัดเป็นคู่โต๊ดได้นะครับ อันนี้6บวก0 6บวก0บวก7 13 13กับเอา3นะครับ3 4 5เลขออก3 9 5มา2ตัวนะครับ อันนี้พี่น้องคิดย้อนขึ้นไปหลายงวดก็นี่ก็ได้นะครับผมจริงๆผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้วล่ะก็เข้ามาหลายงวดแห้งนะครับแต่ว่า เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะผมก็เลยย่อมาให้เบิ่งประมาณนึงเอาพอหอมปากหอมคอเนาะ สิได้คำนวณเป็นพร้อมนะครับ อันนี้9บวก4 9บวก4บวก7นะครับ9บวก4เป็น13บวก7เป็น0นะครับ ก็จะเป็น0 1 2 0 1 2เลขออก6 0 3เข้าเลข0นะครับ ต่อมา2บวก5แล้วก็บวก7เนาะเป็น14เหลือ4เป็น4 5 6สูตรนี้เขาดีแห้งได้อพี่น้องเขา หลายงวดคักเติบอยู่เด้อ เลขออก6 2 6นะครับเขาเลข6เลข6มา2ตัวนะครับ ต่อมา9บวก9นะครับ9บวก9เป็น18นะ8บวก7ได้5เพราะฉะนั้นงวดนี้นะครับเด่นบน มาเห็นน่าสิเห็นแน่ๆ1โตนะครับคือ5 6 7 5 6 7นะสำหรับงวดนี้นะครับน่าสิเห็นแน่ๆแหละ5 6 7 มันจะมีสูตรชนอยู่ด้วยพี่น้อง มันจะชนอยู่นะ อันนี้สูตรแรกผ่านไปนะครับ อันนี้เขาเอาไว้ในใจเขาก่อนเนาะ5 6 7นะครับ มาเบิ่งสูตรต่อมาครับ อันนี้ครับ จริงๆก็คำนวณง่ายคำนวณง่ายอีกแล้วคำนวณง่ายทุกสูตรเนาะที่ผมสิเอามาสอนในแต่ละคลิปนะครับ ผมกับพยายามเอาสูตรที่มันบวกกันบ่หลายนะครับ เอามาให้เบิ่ง แต่ว่า สถิติต้องดีด้วยนะครับ สถิติต้องดีด้วย สูตรนี้ เอาหลักแสนนะครับ บวกกัน2ครั้งเนาะหลักแสนบวกกัน2ครั้ง บวกกับ10 10ของรางวัลที่1นะครับ แล้วก็บวก10ล่าง แล้วก็บวกเลข5ด้วยพี่น้อง นะเดี๋ยวผมพามาเห็ด บางคนอาจสิอ่านแล้วก็ บ่เข้าใจปานใดเนาะมันต้องลงมือทำนะครับ แสนบวกกัน2ครั้งนะครับก็อันนี้แสนก็เป็นเลข3นะครับ3บวก3บวก5นะครับ คือหลัก10เนาะ5แล้วก็10ล่างคือเลข8แล้วก็บวก5นะครับ ซึ่งเป็นค่าคงที่ นะครับ อันนี้ก็ บวกกับค่อนข้างหลายตัวแน่เนาะเดี๋ยวมาไล่เบิ่งนะครับ3บวก3เป็น6บวก5เหลือ1นะครับ บวก8เป็น9เป็น4นะครับ ถ้าบวกผิด ขอโทษขออภัยด้วยเดี๋ยวผมสิพยายามไล่นะครับ5บวก8 8 1 4โอเคถึงนะครับ พี่น้องใส่เครื่องคิดเลขกดก็ได้นะครับ เราเข้าเอาแต่หลักหน่วยนะครับ เอาแต่หลักหน่วยเนาะกดตึ๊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 ดนะครับ ได้4 4บวก4บวก0ได้4นะครับ บวกอีก5ได้9 0นี่กับ0เมื่อกี้ ไอตัวเนี้ย ที่ผมมาบวกเพิ่มทีละแต้มนะครับ แต่ว่าคันจะเขียนอีหลีมันจะเป็นบวก2บวก3เด้อพี่น้อง บวก2บวก3ก็สิเอา5บวก0 5บวก2 5บวก3นะ เอาบ่แม่น โทษทีงงเอง เปลี่ยนไหมอันนี้บวก1บวก1บวก2เขียนแบบนี้แล้วกัน มันจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะ เป็น5บวก0ได้5เนาะ5บวก1เป็น6 5บวก2เป็น7ประมาณนี้ หรือ10เป็น ถ้าเขียนแบบเก่าคือบวกขึ้นทีละแต้มนะครับ ผมบ่แน่ใจว่าพวกท่านสิเข้าใจแบบใดค่อยสิเข้าใจง่าย แต่เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ4บวก0ได้4นะครับ แล้วก็บวกเพิ่มอีก5ได้9เนาะ ผมว่าแบบนี้นะสิเข้าใจง่าย ถ้าเข้าใจยากขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องพยายามทำความเข้าใจจักหน่อยนะครับ เลขออกตัวใดนะครับ ได้เขาได้4 9เนาะเลขออก544นะครับ เขาเลข4มา งวดต่อมานะครับ แสนบวกแสนก็จะเป็น6บวก6นะครับ บวก10คือเลข4บวก10ล่างคือเลข8นะครับ แล้วก็บวกค่าคงที่ บวก5นะครับ ค่าคงที่ <coughs> อันนี้เป็น0เนาะ6กับ8 4บวก5เป็น9นะครับ เดี๋ยวไล่4เป็น9โอเค9อันนี้เอา9บวกกับ0นะครับ ได้9 9บวก5ได้4เลขออก979นะครับ เขาเลข9ต่อมาครับ1บวก1นะครับ แสนบวกแสน แล้วก็บวก7แล้วก็บวก6นะครับ แสนบวกแสนบวก10บนบวก10ล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วย5ค่าคงที่นะครับ เท่ากับ2เป็น9 9เป็น5 5บวก5เป็น0นะครับ เดี๋ยวนะไล่กลับครับ1 8 9 10ได้0นะครับ0บวก0นะครับ ได้0 0บวก5ได้5เลขออก063เขาเลข0นะครับ ต่อมา6บวก6นะครับ แสนบวกแสนบวก10กับบวก6บวก0นะครับ ค่าคงที่คือ5 6 3 18 8บวก5ได้3นะครับ3แล้วก็บวกอีก5เป็น8นะเลขออก395เขาเลข3นะครับ ต่อมาครับ9บวก9นะครับ แสนบวกแสน แล้วก็บวก10คือ9แล้วก็บวก4แล้วก็มาบวกค่าคงที่ คือ5นะครับ9 18 27 27เหลือ1เป็น6นะครับ อ๋ออันนี้เป็น9เนาะ9 4 3 6เหลือ6ก็จะเป็น6นะครับแล้วก็บวกอีก5 6บวก5เหลือ1เลขออก603นะครับเข้าเลข6อันนี้มาหลักร้อยเนาะ อันนี้มาร้อยอันนี้ก็มาร้อย อันนี้ก็มาร้อย อันนี้ร้อยกับติดเนาะร้อยกับหน่วย4อ๋อ หลักร้อยมา4งวดต่อกันละ ต่อมาครับ 2บวก2บวก0บวก7แล้วก็บวกค่าคงที่ คือ5นะครับ เป็น อันนี้7บวก5เป็น2เนาะ2 4 6ได้6 6แล้วก็บวกอีก5ก็ได้1เลขออก6 2 6เหมือนสูตรนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยเลยพี่น้อง เนี่ยอันนี้เข้าหลักร้อยอีกแล้ว นะครับเข้าหลักร้อยอีกแล้วเนาะเข้าหลักร้อยมาหางวดต่อกันล่ะ แต่ก่อนอันนี้กับมันบ่ได้มาเฉพาะหลักร้อยได้อพี่น้องไล่ย้อนกลับไปนี่ก็สิมาหลักสิบหลักหน่วยอยู่นะครับแต่ หางวดหลังเนี่ยมาหลักร้อยทั้งหางวดเลยนะครับ มาเบิ่งของงวดนี้เนาะ9นะครับแสนบวกแสน9บวก9นะครับบวก2บวก7แล้วก็บวก5นะครับ มา งวดนี้ก็อย่าบวกเลขผิดเด้อ <laughs> 9บวก9ได้18เนาะ8เป็น0เป็น7เป็นบวกอีก5เป็น2นะครับ คันผู้ใดบวกบ่ชัวร์นะครับ แนะนำให้ใส่เครื่องคิดเลขเด้อพี่น้อง นะครับ อ่ะ7บวก5เป็น12นะ2 4 4บวก9เหลือ3 3บวก9เหลือ2ถือเลย ก็จะเป็น2บวกอีก5เป็น7นะครับอันนี้คือเด่น แล้วก็หนักทางหลักร้อยพร้อมแล้วก็ ที่สังเกตพร้อมด้วยพี่น้อง มันเด่นตัวนี้เบิดเลยงวดหลังๆมาเนี่ย งวดนี้ก็สิเป็นเด่น2นะครับถ้าจากสูตรแล้วก็จากสถิติเนาะ เลข2ก็สิเด่นแห้งแต่ว่า ถ้าย้อนขึ้นไปตั้งเนี่ย ฟังนี่กับเขาแน่อยู่นะครับแต่ว่าสิหนักฟังนี่แหละหนักฟังนี่หลาย นะครับงวดนี้กับ2เด่นเด่นกว่า7นะครับแล้วก็น่าสิมาหลักร้อยเนาะ ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกสูตรนะครับ สูตรสุดท้ายนะครับ ในมื้อนี้เนาะเดี๋ยวผมสิพยายามรวบรัด ให้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ สูตรนี้ก็บ่ยากนะครับ สูตรนี้ก็ง่าย นะเป็นสูตรดังในโซเชียลด้วยพี่น้อง บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่ท่านได้เคยเห็นกะ เฮาค่อยมาเบิ่งกันนะครับ สูตรนี้ วิธีคิด นะครับ วิธีคิดกับบ่ยาก แต่ว่ามันบ่แม่นว่าสิใส่เฉพาะงวดที่แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ขามงวดอีกนะครับ งวดที่ออก757นะครับ85แล้วก็งวดอันนี้นะครับ แล้วก็งวด544นี่มันขามงวดกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวนะ อันเนี้ยสิใส่ สองงวดนี่ใส่สองงวดเพื่อสีมาเบิ่งงวดสีมานะครับ นะ อันนี้หลักร้อยของงวดก่อนหน้านั้นคือเลข7นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้เลยนะ7บวกกับ5คือหลักร้อยของงวดนี้นะครับ <coughs> ประมาณนี้เด้อพี่น้องใส่2งวดเพื่อสีมาเบิ่งงวดนี้นะครับ แต่ว่าบวกกันแค่2ตัวนี่แหละ7บวก5ได้12นะครับ เป็นเด่น2 2บวกกับ0นะครับ2บวกกับ0ได้2อันนี้เลขเด่นเนาะแล้วก็บวก5ได้7นะครับ เป็นเด่น2กับ7นี่เขาเลข7นะครับ สูตรนี้ใส่2งวดนะครับ2งวด กะเด่นบนเด้อพี่น้อง เมื่อนี้เด่นบนทั้งเบิดเลยนะครับ เดี๋ยว คลิปหลังจากนี้เดี๋ยวผมเสียเอาสูตรเด่นล่าง เนาะแล้วก็สูตรเก่าที่หลุดงวดที่แล้วเพิ่งหลุดเป็นงวดแรกนะครับเดี๋ยวงวดนี้เข้ามาเบิ่งว่า มันสิให้ตัวใดแน่แล้วสิเดินต่อบ่นะครับ ต่อมา เอาหลักหน่วยนะครับของงวดนี่เนาะงวดที่4เนี่ย เอ้ยงวด544นะครับ บวกกับหลักร้อย ก็คือเลข9นะครับ มันสิใส่2งวดเพื่อหา งวดสีมานะ อันนี้13เนาะได้3 3บวก0ได้3นะครับ แล้วก็ บวก5เป็น8เลขออก603เขาเลข3นะครับ แต่ว่าสูตรนี้มันใส่2งวดนะใส่2งวด ต่อมาครับ9ผมขีดให้เบิด แล้วกันเนาะนี่ นี่ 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 นี่นะครับ9บวก0นะครับ9บวก0ได้9เอา9นี้มาบวกค่าคงที่นะครับเป็น9แล้วก็บวก ค่าคงที่อีกเป็น4เนาะ9บวก5ได้14ก็จะเป็น4เลขออก395เขาเลข9นะครับ งงบ่เนาะ หวังว่าคือสิบ่งงเด้อพี่น้อง ต่อมาครับ อันนี้3บวก3นะครับ3บวก3ได้6นะครับ6บวก0ได้6 6บวก5ได้1นะครับเลขออก603เข้าเลข6นะครับ ต่อมาครับ5บวก6 5บวก6ได้1นะครับ1บวก0ได้1 1บวก5ได้6เลขออก6 2 6นะครับเข้าเลข6นะ บัดนี้ งวดนี้เนาะ3นะครับ บวก6 3บวก6ได้9 9บวก0ได้9นะครับ9บวก5ได้4เด่นงวดนี้คือ9กับ4นะครับ9กับ4เดี๋ยวนะ ผมเขียนเดี๋ยวผมเฮ็ดสรุปของ ทั้ง3สูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคู่โต้ให้ เดี๋ยวนะผมหากระดาษกัน อ่ะ นะครับ สูตรแรกเดี๋ยวเราจะสูตรแรกนะ เด่นบนนะครับ เด่นบน1 เมษายนนะครับ67 <coughs> สูตรที่1สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเข้าได้ยังก่อน5 6 7 5 6 7นะครับอันนี้สูตรแรก สูตรที่สองได้2กับ7นะครับ2กับ7อันนี้เขาลักลอยหลายนะครับอันนี้เขาลักลอยดู แล้วก็สูตรสุดท้ายเมื่อกี้นะครับสูตรที่3ได้9กับ4นะครับได้9กับ4สมมติว่า เข่าทั้งเบิดนะครับ ถ้าเข่าทั้งเบิดเนาะเลขที่ชนกันสิมีเลข7นะครับ เลข7ชนกัน โอกาสมาหลักร้อยเนาะ ถ้าเป็นคู่โต๊ดนะครับเขาสิจัดแบบนี้พี่น้อง5 6 5 7 5 2 5 9 5 4 67 62 69 64 แล้วก็ 72 79 74 29 24 94 โอ้ยังหลายอยู่เนี่ย <laughs> หลายอยู่ พอเขามันใส่3สูตรนะครับแล้วก็มีชนเลข7ตัวเดียว มันอาจสิมาคู่โตดหรืออาจสิมาครบทั้ง3หลักก็ได้เลยนะพี่น้อง นะ อาจจะมาครบทั้ง3หลักเลยก็ได้นะครับ เนี่ยสูตรที่3กับสูตรที่1บ่ชนกัน จับคู่ได้เลยเราเอาสูตรที่2เป็นหลักร้อยนะครับ เอาสูตรที่2เป็นหลักร้อย เดี๋ยวนะ สมมติว่าทฤษฎีที่ผมว่าไปเมื่อกี้มันเข่านะครับ สิมี เดี๋ยวนะมี5 9 5 4สมมติว่าเข้ามาทั้ง3หลักเลยเนาะเราอันนี้เป็นหลักร้อย5 9 5 4 6 9 6 4 7 9 7 4หลักร้อยคือ2กับ7นะครับ พี่น้องเอาไปจับใส่เอา คันเขียนแบบเนี่ยเลขหน่อยกว่า <laughs> เลขหน่อยลงเลยเนาะสมมติว่า สูตรหนึ่งกับมานะครับสูตรหนึ่งกับมาสูตรที่3กับมาพอเลขมันบ่ชนกันเนาะมันอาจจะมาสูตรละโตนะครับ แล้วกับสูตรที่2อาจจะเป็นหลักร้อยนะครับ ก็สิเป็นนี่แหละ295พี่น้องไปจับใส่เอาได้295 259 254 269 264อย่างประมาณนี้นะ แต่ว่าคันเลข คู่โตดมันอยู่นี่แหละพี่น้องนะ สำหรับมื้อนี้น่าสิต้องลาไปแล้วนะครับล่วงเลยเวลามาโดนเดี๋ยว ผมสิหาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันอีกคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งแล้วกันเนาะ เฮ็ดแบบนี้เราเลขเหลือหลายนะครับแต่ว่าผมว่าติดคู่โต๊ดแน่ๆล่ะเนาะ น่าสิติดคู่โต๊ดแน่ๆ แต่คันชุดหน่อยเนาะวัดดวงเอาเลยว่าสูตร1กับสูตร3เข้านะครับ เหลือเลขแค่นี้นะครับ ลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ